สายมูต้องมาท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีพระครูบ่าวชิริวภัททมุนี พระครูบาวชิรินภัททมุนี เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์และความศรัทธามากๆค่ะสำหรับวัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีที่สายมูต้องไม่พลาด เข้าสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำหนึ่งเดียวในประเทศไทย สาเหตุที่สร้างเป็นหน้าทองคำเนื่องจากหลังจากพิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณแล้ว ท่านพระครูบาได้นิมิตฝันได้ยินเสียงดังขึ้นว่า คุณ คุณใบหน้าฉันเป็นทองคำนะ จึงเป็นปฐมเหตุให้สร้างในทุกวันนี้ผู้คนที่มีความศรัทธาต่างเดินทางมาสักการะไม่ขาดสาย นอกจากการมาสักการะท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำแล้ว ผู้มีความศรัทธายังเดินทางมาทำพิธีที่กำลังได้รับการพูดถึงในวงกว้าง นั่นคือเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีกับท่านพระครูบ่าวชิริว ซึ่งเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ตำราวิชาโบราณ เพื่อเสริมสร้างสิริมงคล โดยมีคติความเชื่อว่าฝ่ามือทั้งสองข้างนั้นคือสิ่งสำคัญ ใช้จับเงินจับทองใช้ในการทำมาหากินเลี้ยงชีพ
เจริญพร อาตมาภาพพระครูปลัดวชิรินทร์ ภัททมุนี แห่งวัดเดิมบาง อำเภอเดิมบาง นางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ตามที่คุณโยมได้สอบถาม อาตมาก็ต้องพูดที่ว่า บุคคลที่เขาประสบความสำเร็จ ถ้าพูดถึงเรื่องความขลังก็คงจะขลังที่คุณงามความดีมากกว่า และก็บุญกุศลที่แต่ละคนได้ทำมา การที่พระครูบาได้ ให้กำลังใจญาติโยม โดยการนำสรรพวิชาโบราณ คือการเปิดดวงเศรษฐี การเจิมเปิดดวงเศรษฐีเพื่อเป็นสิริมงคลมาให้ ก็ทำให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยได้อัญเชิญยันครูนามว่ายันดวงเศรษฐี มาเจิมให้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน คนที่มาเจิมพระครูบาก็จะพูดเสมอว่าอาตมาเจิมให้ 1 เจิมให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ 2 เจิมเพื่อเป็นสิริมงคล เจิมให้เป็นขวัญและกำลังใจก็คือว่าใครก็ตามที่ได้รับการเจิมจากพระครูบาไปแล้ว จะต้องรู้จักขยันทำมาหากิน ขยันทำงาน รู้จักจับจ่ายใช้สอย โอกาสที่จะรวยมันก็มี แต่ถ้าเจิมให้ไปแล้วไม่ทำมาหากิน ไม่ทำงาน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่างเช่นได้วันละ300 ใช้วันละ 3,000 โอกาสรวยก็หายาก อย่างนี้เขาเรียกว่าเจิมให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และเจิมให้มีสติ 2. เจิมให้เป็นสิริมงคล คือได้อัญเชิญยันครู นามว่ายันดวงเศรษฐี ซึ่งมีความเชื่อกันว่ายันนี้มีฤทธานุภาพ ความศักดิ์สิทธิ์ตามตำรับตำราโบราณว่า เปิดดวงชะตา เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนาบารมี อันนี้คือความเชื่อ แต่โบราณมา ก็ต้องขอชี้แจงอย่างนี้ กล่าวถึงการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำองค์นี้ มีประถมบท คือย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2565 อาตมาภาพได้สนทนาแล้วก็เรียนปรึกษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณปุญญารักษ์ หลวงนาเจ้าอาวาสว่า ท่านอยากจะได้ ท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ให้บรรดาประชาชนชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพรกัน ซึ่งในครั้งนั้นอาตมาภาพก็ได้รับอาสาว่าเดี๋ยวผมกับคณะลูกศิษย์จะจัดสร้างเททองหล่อถวายให้ ก็ได้ประกอบพิธีเททองหล่อในวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งวันนั้นตรงกับขึ้น 6 ค่ำเดือน 6 พอดี ประกอบพิธีเททองหล่อขึ้นมา หลังจากท่านคณะช่างได้ทำการหล่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องพูดถึงคราวนี้ว่าเดิมทีเนี่ยพระครูบาไม่ได้มีเจตนา จะทำใบหน้าท่านเป็นทองคำก็จะเป็นเหมือนองค์ท้าวเวสสุวรรณทั่วๆไป แต่พระครูบาขอพูดถึงเรื่อง ความฝันหรือครูบาอาจารย์บางท่านอาจจะเรียกว่า บุพนิมิต ซึ่งเกิดขึ้นกับอาตมาภาพ ก่อนที่จะไปตรวจงานองค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนที่คณะช่างจะมาส่ง ซึ่งวันก่อนที่จะไปเนี่ย ตกกลางคืนเวลาประมาณตีสี่กว่าๆในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่า บุพนิมิตหรือเทพสังหรณ์คือเทวดามาดลจิตดลใจ เราได้ยินเสียงสะท้อนแว่วเข้ามาในหูพระครูบาว่าคุณคุณหน้าผมเป็นทองคำหน้าผมเป็นทองคำย้ำอยู่3ครั้งด้วยกัน อาตมาก็มานั่งวิเคราะห์พิจารณาดูหลังจากสวดมนต์ทำวัดเสร็จ เสียงที่เราได้ยินนี้มันเป็นเสียงแว่วของอะไรนะ แล้วก็มาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่า หรือว่าวันนี้เราจะเดินทางไปตรวจงานเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ช่างจะมาส่งขององค์ท้าวเวสสุวรรณ ก็เลยคิดว่าคงจะเป็นเสียงท่าน ก็ไปถึงก็เลยตรวจงานเสร็จเรียบร้อยก็เลยให้ช่างเนี่ย บอกช่างช่วยบุใบหน้าปิดทองคำของท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เป็นทองคำทีได้ไหม ช่างบอกว่ามันจะแปลกตาหรือเปล่าครับพระครูบา พระครูบาบอกไม่เป็นไรหรอกโยมทำตามที่พระครูบาพูดนี่แหละ ก็เลยเกิดมาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเป็นต้นมา หลังจากนั้นพอเชิญมาประดิษฐานที่วัดเดิมบาง ตั้งแต่วันที่ท่านมาถึงวัด ตราบจนเท่าถึงทุกวันนี้ ก็มีประชาชน จากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้ ถ้าคุณโยมพิจารณากันดูดีๆนะว่าท้าวเวสสุวรรณตนนี้ ไม่ได้สร้างขึ้นมาตามกระแสทั่วไป เป็นช่วงหลังแล้วที่หลังจากมีการบูมเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูเรื่องท้าวเวสสุวรรณ ของเราเพิ่งเริ่มสร้างเมื่อกลางปี 65 นี้เอง แต่ก็ สร้างด้วยความศรัทธา เพราะท่านก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทพในพระพุทธศาสนา ก็เลยสร้างไว้ให้บรรดาพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ขอพรกันเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจ กล่าวถึง วัตถุมงคลผ้ายันต์ อาตมาต้องขอเล่าชี้แจงดังนี้ว่า โดยปกติพระครูบาไม่ค่อยได้ทำวัตถุมงคลออกในนามของตัวเองเท่าไหร่ ก็พอมาหลังๆมีญาติโยมเดินทางมาเจิมมือกันมาก ทุกคนก็อยากจะได้วัตถุมงคลของพระครูบาเอาไว้สักการะบูชา ในครั้งแรก ได้ทำเป็นวัตถุมงคลคือผ้ายันพญาครุฑ ทำมาทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยเกือบ 20,000 ผืน แต่ 20,000 ผืนเนี่ยเราบอกว่าไม่ได้ให้บูชาทั่วไปนะ เอาไว้ตอบแทนน้ำใจญาติโยมที่เดินทางมาสร้างกุศล ใครมาเจิมฝ่ามือพระครูบาก็มอบให้เป็นที่ระลึกไป ก็ใช้ระยะเวลาไม่ถึง1เดือนหมด หลังจากนั้นพอผ้ายันพญาครุฑหมด ก็ไม่ได้ทำ ลูกศิษย์ก็อยากจะได้อีก ก็เลยจัดสร้างเป็นผ้ายันเกาะแก้วขึ้นมา ยันเกาะแก้ว คือยันอะไร เป็นยันที่อาตมาภาพได้ทำการยกครูบูชาครูบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ผูกยันขึ้นมาแล้วเรียกรูปเรียกสูตรเรียกนามยันนี้ว่ายันเกาะแก้ว มีฤทธานุภาพตามความเชื่อในอักขระเลขยันเนี่ยก็คือ 1 ป้องกันภัยเมตตามหานิยม โชคลาภ อันนี้คือด้านศรัทธาความเชื่อนะ พยันเกาะแก้วจะมีลักษณะแบบนี้คุณโยม จะมีลักษณะแบบนี้ พระครูบาจัดสร้างพยันเกาะแก้วรุ่นนี้มาทั้งหมด จำนวน4สีด้วยกัน สีละ 15,000 ผืน ซึ่งได้ปลุกเสกไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ปัจจุบันสีเขียวหมดแล้ว แต่ก็เปิดให้ ร่วมกุศลสีชมพูอยู่ คือใครมาวัด มาร่วมกุศลกับพระครูบาก็จะได้พยันเกาะแก้วนี้เป็นที่ระลึก ยันเกาะแก้วนี้แต่ละสี จะมีฤทธานุภาพความเชื่อนะที่แตกต่างกันออกไป สีเขียวโบราณเรียกว่าเขียวเหนี่ยวทรัพย์หรือดึงดูดโชคลาภ ส่วนสีชมพูเป็นสีแห่งความเมตตามหานิยม มีความเชื่อกันว่าใครที่จะไปติดต่อเจรจาการค้าการขายธุรกิจการงานใดๆเนี่ยให้พกพาสีชมพูไป ส่วนสีเหลืองเหมาะสำหรับพกติดรถ หรือว่าเดินทางไปไกลๆ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตราย ส่วนสีแดง มีพุทธคุณเกี่ยวกับด้านโชคลาภความปังต่างๆ ตามแต่ที่คนจะอธิษฐานขอพร อันนี้คือทัศนคตินะทัศนคติความเชื่อความศรัทธา แต่โดยรวมแล้ว ยันเกาะแก้วนี้ก็มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตาโชคลาภรวมเหมือนกัน ขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละสีนั้นจะโดดเด่นทางด้านไหน ยันเกาะแก้วนี่คือตัวยันคืออยู่ตรงนี้ตรงกลาง เป็นยันเกาะแก้วมีฤทธานุภาพด้านป้องกันภัยอย่างที่ ได้บรรยายให้คุณโยมฟัง เป็นยันครูที่พระครูบาจะใช้เฉพาะเวลาไปเจิมบ้าน เจิมสำนักงาน ร้านค้าร้านขายต่างๆ พระครูบาก็จะใช้ยันเกาะแก้วนี้ไปเจิมให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธา ก็ชี้แจงให้ทุกท่านฟัง เจริญพร กล่าวถึงอันศรัทธาความเชื่อทุกคนมีได้ด้วยกันทุกคน แต่ทุกคนจะต้องประกอบไปด้วยสติและปัญญาคือการพิจารณา ไม่ว่าเราจะศรัทธาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม เราต้องใช้สติปัญญาของเราพิจารณาไต่ตองเพื่อความรู้ของเรา ศรัทธาความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่เกิดได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้ขอพรก็ดี หรือจะเป็นการมูมาเจิมเสริมสร้างสิริมงคลก็ดี แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อย่างที่พระครูบาได้บอกไปแต่เบื้องต้นคือว่าทำเพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจ เสริมสร้างสิริมงคล ส่วนใครจะเกิดโชค เกิดลาภ เกิดความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่ที่บุญบารมีวาสนาของแต่ละคน พระครูบาเนี่ยทำให้ไปเหมือนหมดทุกคน ยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการเสกโฉนดที่ดิน เจิมฝ่ามือ รดน้ำมนต์ ถามว่าเจิมให้ไปแล้ว บางคนก็โชคดี บางคนก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มี มันอยู่ที่อะไร อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน อุปมาดังว่าถ้าใครก็ตาม มีบาปกรรมเก่าติดตัวมามากในชาติปางก่อน บุญที่ทำอยู่ก็ยังไม่ให้ผล แต่ถ้าบุคคลใดก็ตาม บาปกรรมเก่าหรือกรรมเก่าเบาบางลงไป บุญที่ทำอยู่ก็ย่อมให้ผล ความสำเร็จก็ย่อมเกิดกับบุคคลผู้นั้น ได้ง่ายกว่า ก็ชี้แจงให้ฟังดังนี้